หอฉินเจิ้ง เจ้ากล้าดีมากนะ ทำไมข้าจึงมีลูกที่ไร้ประโยชน์เช่นเจ้าเช่นนี้ ท่านพ่อ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำเรื่องผิด น้องสี่ก็เตะข้า เขาก็สมควรต้องถูกลงโทษเช่นกัน ข้าว่าเขาถีบเจ้าเบาเกินไปเสียอีก ทำให้เจ้ายังมีหน้ามาคุกเข่าอยู่ตรงนี้ได้ ฮ่องเต้ โชคดีที่องค์ชายสี่ได้ให้ทหารไปอารักขาเชียนหยุนซวนไว้แล้ว ข้าได้ตรวจสอบทั้งในและนอกตำหนัก ของที่อยู่ในตำหนักของเทวีถูกโปรยยาพิษเอาไว้ คนในตำหนักก็ถูกทำร้ายจนสลบไป หากองค์ชายเซินไม่ได้ตั้งใจ ทำไมจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างระมัดระวัง หัวหน้าผู้ตรวจสอบหลี่หยวน ท่านพ่อ ข้าสำนึกผิดแล้ว ข้า ต่อไปข้าจะเปลี่ยนแปลง หวาดกลัว จากการตรวจสอบ องค์ชายเซินซื้อตัวสาวใช้ในตำหนักเชียนหยุนซวนหนึ่งคนเพื่อมาทำสิ่งนี้ ตอนนี้กำลังร้องไห้คร่ำครวญอยู่ด้านนอกพะยะค่ะ <laughs> สาวใช้คนนั้นนำไปฆ่าด้วยการยิงเป้า ส่วนซวนเหยียนทำตัวสัมซอนไม่มีระเบียบ ข้าสั่งให้ หยิบพู่กันขึ้น ทูลฮ่องเต้ พระสนมหลง รออยู่ด้านนอกอยากขอพบพระองค์ขอรับ <laughs> มาได้จังหวะพอดี เรียกนางเข้ามา เยือกเย็น ข้าขอตัวก่อน <laughs> ท่านแม่มาช่วยข้าแล้ว เดินเข้ามาใกล้ ฮ่องเต้ ไม่ทราบว่าเหยียนทำเรื่องอะไรผิดหรือเจ้าคะ ทำให้พระองค์ทรงโกรธเช่นนี้ สีหน้าเศร้าโศก เจ้าดูเองเถอะ ข้าดูจนเวียนหัวไปหมดแล้ว สมควรจะส่งไปอยู่ที่วัด เพื่อให้เขาสั่งสอนเสียหน่อย <laughs> อนุสรณ์ ท่านพ่อ ข้าสำนึกผิดแล้ว เจ้าเด็กบ้านี่ ชอบทำให้ข้าวุ่นวายซะเหลือเกินนะ เอ๊ะ ข้ารู้ว่าครั้งนี้เหยียนทำเรื่องผิดมาก แต่ท่านช่วยเห็นแก่ที่ข้าดูแลท่านมานานหลายปี ขอร้องให้ท่านลดโทษให้เขาด้วยเถอะ อีกทั้งเรื่องนี้จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไม่ได้ เกรงว่าจะทำลายชื่อเสียงของเทวี ทุกคนก็จะหัวเราะเยาะวังหลวงได้ เจ้าสั่งสอนลูกไม่ได้ แม่อย่างเจ้าก็มีความผิดเช่นเดียวกัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เจ้าไม่ต้องมาช่วยข้าจัดการเรื่องในวังหลวงอีกแล้ว เจ้าดูแลลูกชายของเจ้าให้ดีซะดีกว่า ทูลฮ่องเต้ ฮ่องเต้องค์ชายหมินจิ้น บอกว่ามีข่าวจากทหารฝ่ายตะวันตกเฉียงใต้ บอกว่าอยากจะเข้าเฝ้าฮ่องเต้พะยะค่ะ ให้เขาไปรอข้าที่หอหยางซิน ส่วนเจ้า กลับไปที่ตำหนักของตัวเองแล้วสำนึกผิด ไม่อนุญาตให้ออกมาจากตำหนัก ดูสิ ว่าเจ้าจะทำเรื่องอะไรลงไป รีบกลับตำหนักกับข้าเดี๋ยวนี้ พังแล้ว พังทั้งหมดแล้ว เชียนหยุนซวน เอ๊ะ หน้าตาบึ้งตึง องค์หญิงดื่มน้ำร้อนพวกนี้ให้หมดเถอะเจ้าค่ะ ยานั้นออกฤทธิ์แรงมาก ต้องดื่มน้ำมากๆ อาการป่วยจึงจะหายนะเจ้าค่ะ เอ๊ะ หยวนหยวน หมอหลวงบอกว่าต้องดื่มน้ำร้อนมากๆ ไม่ได้ให้ข้าดื่มน้ำจนตายซะหน่อย เจ้าดูนี่สิ น้ำนี้คงจะมีอย่างน้อย50 ลิตรละมั้ง ปกติร่างกายคนเราต้องการน้ำ800 มิลลิลิตร ดื่มน้ำมากเกินไปก็จะมีผลเสียด้วยนะ เออ องค์หญิงดื่มเถอะเจ้าค่ะ ข้าไม่เข้าใจเรื่องพวกนั้นหรอก หมอหลวงบอกให้องค์หญิงดื่มน้ำเยอะๆนะเจ้าค่ะ รู้สึกน้อยใจ เอ๊ะ ไม่รู้จะทำอย่างไรดี เดินเข้ามา หยวนหยวนพูดถูกแล้วล่ะ อิ่งเอ๋ออย่าขี้เกียจไปเลย องค์ชายสี่ทรงรีบมากล่อมองค์หญิงเถิดเจ้าค่ะ ข้าจะไปทำของกินในครัวเจ้าค่ะ ดีจริงเลย <laughs> มีองค์ชายสี่อยู่ด้วย องค์หญิงก็คงไม่มีข้ออ้างแล้วล่ะ <laughs> อาการป่วยของข้าหายดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องดื่มน้ำเยอะขนาดนั้นหรอกนะ เจ้าไม่ต้องพยายามโปรยเสน่ห์ใส่ข้าหรอกนะ หากมีอาการป่วยหลงเหลืออยู่จะทำอย่างไรล่ะ เอ๊ะ ข้าได้ยินข่าวจากด้านท่านพ่อมา ว่าองค์ชายเซินถูกลงโทษให้กักบริเวณ อิ่งเอ๋อ ต่อไปเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องที่เขามาทำลายเจ้าแล้วนะ
องค์ชายสี่ คงจะทำเพื่อเรื่องนี้ไปไม่น้อยเลยสินะ รู้สึกผิดจัง
ใช่ ดังนั้น ทำเพื่อข้า ดื่มน้ำนี่ให้หมดได้หรือไม่
เออ แต่มันไม่มีรสชาติ ข้าดื่มไม่ไหวจริงๆ ถ้านี่เป็นชานมไข่มุกให้ฉันดื่มสองถังก็ไม่มีปัญหาเลยสักนิด อะ
เป็นเด็กดีเชื่อฟังคำข้าจะป้อนให้เจ้าดื่มนะ
เออ ป้อนฉันอย่างนั้นเหรอ เป็นการป้อนแบบที่ฉันคิดไว้ไหมนะ
ดื่ม
อืม โอ้ อ๋อ น่าอายจัง ปิดหน้าไว้ดีกว่า
อิงเอ๋อ อ้าปากสิ
เอ๊ะ เจ้าค่ะ เออ อืม อืม
หรือว่าให้ข้าเอาผลไม้แช่อิ่มมาให้
เอ๊ะ ไม่ต้องเจ้าค่ะ ตอนนี้ข้ารู้สึกว่าน้ำมันรสชาติหวานมากแล้ว